ครับบ่อน้ำครับ บ่อน้ำปลูกสักไว้รอบ ขอบบ่อนี่ประมาณหกสิบแปดสิบหกต้นครับ ครับนี่ครับต้นสักครับ รอกิ่งไว้ให้มันสูงลิบอย่างเดียว อันนั้นก็รถไถน้อย ดัดแปลงครับ คันนี้ ไว้สำหรับ สูบน้ำอย่างเดียวครับ หรือว่าคนลากอย่างเดียวครับ ลากจูงลากจูง แล้วก็ซาเล้ง อันนี้ก็รถ ขอบบ่อทางทิศ ตะวันออกครับ ต้นสักก็กำลังเขียวงาม ครับ มาเบิ่งอันนี้มันตายครับผม ไฟไหม้นะครับ ปรากฏว่า ยังอยู่ครับบ่ตายครับ ลงมาไถนาก่อนครับ เห็นไหมครับ นั่นครับเป็นแถวไปนะครับบ่ตายครับ แต่งยอดออกมาใหม่ ครับ ครับฮอดพุ่นแล้วครับ ครับมาขอบอกกันทั้งนี้ก็จะเป็น ต้นประดู่ไอ้ต้น พะยุงครับ ปลูกไว้ห้าสิบต้นครับพะยุง หน้าไถไว้ครับ หกคือเก้าครับ มีแต่บอลหลกๆครับ อันนี้ที่เพิ่นนะครับ นี่ครับ ปลาสัตว์ ต้นพะยุง ปลูกต้นยางหน้าเลยที่ต้นเดียวขอรอนะครับ หัวติดนี่ครับ หกครับหกหกหลาย ปีหน้าปีฮื้อก็สิว่าเอาต้นมะพร้าวลง บ่เอาไว้ละบ่มัก บ่มักแนว ครับเนี่ยต้นพะยุงครับไอ้ต้นต้นยางหน้ามีต้นเดียวครับปลูกไปยี่สิบต้นเหลือต้นเดียว